หลังจากละครทางช่อง สาม อย่างเรื่องมาตาลดาของผู้จัดเหมี่ยวปวันรัตน์นั้นนะครับ โด่งดังทำเรตติ้งพุ่ง ขณะที่เป็นละครไทยที่นั่งแท่นอันดับหนึ่งใน Netflix นั้น ก็เกิดดราม่าชาวเน็ตนะฮะขุดเรื่องเก่าของผู้จัดเหมี่ยว เรื่องของการเมืองมาตั้งคำถาม แล้วก็เกิดการวิจารณ์กันสนั่นในโลกออนไลน์ฮะ ซึ่งมีทั้งคนที่เชียร์ให้แบน และอีกกลุ่มที่เห็นต่างวันนี้ครับคมบันเทิงของเราฮะพาไปส่องมุมมองของทั้งสองกลุ่มกันหน่อยครับ เริ่มกันที่ฝั่งของคนที่มองว่าละครเรื่องมาตาลดาของผู้จัดเหมี่ยวนั้น จะไม่ชมหรือสนับสนุนผลงานที่คุณเหมี่ยวทำมาอีก เขามองอย่างนี้ครับว่า อะไรคือน้ำดี ถ้ามันออกมาจากการกำกับของคนที่ไม่เคยสำนึก เรื่องการเห็นการฆ่าคนเป็นเรื่องสนุก ปวันรัตน์ไม่เคยเลยที่จะขอโทษ เราควรให้ที่ยืนคนแบบนี้หรือ แฮชแท็ก แบนมาตาลดา แบนปวันรัตน์ ความเห็นถัดมาครับ ใครจะปล่อยวางดูละครชิวๆก็ตามสบายครับ ในขณะที่ศพทุกศพที่เขาหัวเราะเยาะยังไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือแม้แต่คำขอโทษ ปล่อยวางกันไปเถอะครับ ลาขาดไม่ดูแล้ว แฮชแท็ก แบนมาตาลดา ความเห็นต่อมาครับ เขาบอกว่าผู้กำกับคือคนที่แสดงความสะใจล้อเลียนบนเวทีกปปส กรณีมือปืนป๊อปคอร์นกราดยิง จนลุงเสียชีวิต และคอมเมนต์นี้นะครับ ดูไปแล้วแต่เอาจริงๆ ละครไทยก็ยังแฝงความน้ำเน่าอยู่ดี แต่จากนี้จะหยุดดูค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงเรียกร้องความเป็นธรรมจากกลุ่มดาราผู้กำกับที่เห็นคุณค่ามนุษย์ด้วยกัน น้อยกว่าสิ่งที่พวกเขาเทิดทูนอยู่ ขอโทษเต้ยกับเจมส์จิ และอแมนด้า เราชอบทุกคน แฮชแท็ก แบนมาตาลดา เป็นต้นครับ คราวนี้ครับเราลองมาดูมุมมองที่ให้กำลังใจและก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนเรื่องมาตาลดาต่อไป เขาให้ความเห็นแบบนี้ครับ คนทำละครดีๆ เพื่อเชื่อมความต่างทางสังคม ถือได้ว่าเป็นแนวคิดของคนหัวสมัยใหม่ ทุกคนเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดพลั้งไปบ้าง ก็ควรให้อภัยกันได้ สังคมจึงก้าวเดินไปข้างหน้า อย่ากระนั้นเลยหรือว่าคุณเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กำลังใจกันเถอะนะ ความเห็นต่อมาครับ ดูต่อสนุกจะตายเพราะพระเอกหล่อขนาดนี้ใครจะต้าน อย่ามาโยงซะให้ยาก ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนคอมเมนต์นี้ครับ พี่เหมียวเป็นคนดีทำเพื่อชาติ รู้สิ่งไหนผิดชอบชั่วดี เราดูละครคู่ดูต่อค่ะ ถัดมาครับ เอาที่สบายใจจะหาข้อติในตัวบุคคลนั้น มันก็มีกันอยู่ทุกคน จะหาข้อให้ชื่นชมก็มีอีกเหมือนกัน ส่วนตัวเราจะดูต่อจนจบ และคอมเมนต์นี้ครับ ละครสนุกจะตาย ใครไม่ดูก็เรื่องของใคร แต่เราดูเป็นต้นครับ และทุกคนเลยครับ คิดเห็นว่าอย่างไร ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ